ฝึกโยคะพื้นฐาน 21 วันต่อเนื่อง Day 5 วันนี้เราจะเน้นขยับกระดูกสันหลังแต่จะเป็นท่านอนจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คลายข้อสะโพกด้วย ถ้าหลายท่านฝึกตามคุณครูมานะคะ โปรแกรมนี้เราเคยได้ฝึกกันแล้วใน Day 3 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองฝึกซ้ำนิดนึงให้ทุกคนลองสังเกตร่างกายดูว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนเตรียมหมอนมา1อันจะหมอนแบบนี้ก็ได้ หมอนใบเล็กๆ หมอนที่ใช้นอนปกติก็ได้ แต่แนะนำว่าอย่าให้หมอนสูงเกินไปนะคะ แล้วเราใช้การนอนหงายลงมาเลยค่ะทุกคน วันนี้นอนหงายนะคะ ยืดขาสองข้างออกไป แบบนี้เลยสบายๆ เอาหมอนรองศีรษะไว้นะคะสำหรับคนที่คอบ่าไหล่ตึงเน้นมากๆว่าจำเป็นที่จะต้องใช้หมอนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากแบบนี้ก่อนนะกางแขนออกไปด้านข้างแนวเดียวกันกับหัวไหล่คว่ำฝ่ามืออันนี้ท่าเริ่มต้นของเราสำหรับวันนี้นะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาค่ะ เปิดเท้าความกว้างเท่ากับขอบเสื่อโยคะ หรือความกว้างเท่ากับหัวไหล่ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราทำท่าแบบธรรมดาก่อนนะคะ แค่ทุกคนทิ้งเข่าสองข้างลงไปทางซ้าย ปล่อยลงไปเลยค่ะ แบบไม่ต้องเกร็ง ปล่อยลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วหันศีรษะมาทางขวา แน่นอนว่าการทำครั้งแรกนะคะ ทุกคนจะมีความรู้สึกตึงบริเวณหน้าขา หน้าท้อง บางคนตึงหลัง บางคนตึงเอว บางคนตึงหัวไหล่ บางคนตึงคอนะคะ แต่ถ้าเราได้ฝึกต่อเนื่องกันมาสักพักหนึ่งแล้วจะรู้สึกว่าอ๋อมันหย่อนลงค่ะ ความตึงแข็งมันจะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดทุกคน กลับมาตรงกลางค่ะ ขยับคอมาด้วยนะ ขยับสะโพกขยับเท้าได้ และสลับข้างทิ้งเข่ามาทางขวา หันศีรษะไปทางซ้ายค่ะ ปล่อยขาลงไปเลย ไม่ต้องเกร็งนะคะ เราจะรู้สึกสบายบริเวณสะโพกก้นกบด้านหลัง แล้วก็ท้องน้อยนะ ใครที่กำลังอึดอัดแน่นตัว ท้องอืดแน่นท้องให้ยืดท่านี้เลย จะเบาลงค่ะ นะคะ เราใช้การหลักการก็คือการคลายกล้ามเนื้อหน้าขานั่นเอง เมื่อกล้ามเนื้อหน้าขาเราคลายตัวได้ดีหน้าท้องเราจะหย่อนตามไปด้วย กลับมาตรงกลาง อีกทีนึงนะคะ เข่ามาทางซ้ายค่ะ หันศีรษะไปทางขวา ใครชอบเมื่อยไหล่เมื่อยสะบักนะคะ ต้องคลายหลังเยอะๆ คลายข้อสะโพกเยอะๆ แล้วช่วงสะบักหลังเราจะเบาขึ้นเองค่ะ เยี่ยมสลับข้างค่ะ มาทางขวาอีกเซตหนึ่ง หันศีรษะไปทางซ้าย สบายๆค่ะ เอาแค่บางทีนะ เราทำแค่นี้เรารู้สึกเลยว่าหน้าขาของเราหย่อนลงมากขึ้นค่ะ กลับมาตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย แล้วยืดขาสองข้างออกไป แกว่งแกว่งแกว่งขาหน่อยนะคะ แล้วขยับขาสองข้างเข้ามาชิดกันเท่าที่ได้ เสร็จแล้วงอขาขวาของทุกคนขึ้นมาค่ะ ประสาน10นิ้วมือที่เข่าขวาเหมือนเดิม แบบนี้เลยนะ ใครตึงมากแค่จับก็ยากแล้วก็จับข้อพับเข่าหลังขาได้เลยได้เหมือนกัน จับไว้นะคะ และให้ทุกคนหายใจเข้าค่ะ ขยายซี่โครง กลั้นไว้ก่อนนะ ดึงเข่าขวาไปทางหัวไหล่ขวาเหมือนเดิม รักแร้ขวา ดึงปุ๊บหายใจออกค่ะ ดึงอยู่ค่ะ วันนี้ใช้วิธีนี้นะ หายใจออกจนหมดปุ๊บเปลี่ยนข้าง ปล่อยมือยืดออกไป มันจะแน่นๆอยู่นะคะ ค่อยๆทำ งอเข่าซ้ายขึ้น ทีนี้ขาขวาต้องกระดกข้อเท้านะ ประสาน10นิ้วที่เข่าซ้ายใกล้ๆหน้าแข้งแบบนี้ เก็บคางนิดนึงค่ะ เปิดหัวไหล่กว้างๆ หายใจเข้าค่ะ เต็มปอดก่อนนะ กลั้นไว้ดึงเข่าซ้ายไปทางรักแร้ ไม่กดหน้าอก ไม่กดซี่โครง และหายใจออกดึงเข้าไปอีกค่ะ หายใจออก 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 ออกจนหมดเปลี่ยนข้าง ยืดขาซ้ายออกไป อีกทีนึงนะคะ งอขาขวา ประสานมือที่เข่าขวาเลยค่ะ หายใจเข้า อีกทีนึง ยืดหลัง เข้าให้เต็มก่อนกลั้นดึงเข่ามาทางรักแร้ แล้วหายใจออกดึงเข้ามาอีกค่ะ ออก3 นับ2 ดึงไว้เบ่งกล้าม 1 เปลี่ยน ยืดขาขวา มันจะหลวมๆขึ้นนะคะ บริเวณหน้าสะโพก งอเข่าซ้าย ประสานมือ เก็บคางค่ะ เปิดไหล่กว้างๆ หายใจเข้าทุกคน เบ่งกล้ามดึงค่ะ หายใจออกดึงเข้ามาอีก ออกจนหมดเปลี่ยนยืดขา โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราค้างท่าแล้วนะ งอขาขวาขึ้นมา ประสาน10นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดระเบียบร่างกายมากขึ้นนะ หายใจเข้า เบ่งกล้าม ดึงเข่ามาทางรักแร้ค่ะ ไปหารักแร้นะ ให้มั่นใจว่าไม่โดนหน้าอก ไม่โดนซี่โครง และหายใจออกดึงเข้ามาอีกค่ะ ค้างไว้เลย พอเราหายใจออกหมดที่เราจัดร่างกายและข้อศอกเนี่ยพยายามบีบเข้ามาหาตัวไว้ แล้วหัวไหล่นะคะ กดลงค่ะ ให้รู้สึกคอของเรายาวขึ้น ไม่ห่อไหล่นั่นเองนะ แล้วถ่ายน้ำหนักมาที่สะบักด้านซ้าย คือตัวของเราเนี่ยจะต้องไม่เทไปทางขวามากเกินไป กระดกข้อเท้าซ้ายค่ะ ถ้าใครที่เคยฝึกท่านี้กับคุณครูแล้วนะ ลองมาสังเกตอีกทีนึงว่า วันนี้เรารู้สึกเราดึงง่ายขึ้นไหมนะ 3รอบลมหายใจทุกคนลองหายใจเข้าช้าๆและลึกค่ะ แล้วหายใจออกช้าๆ อีก2ครั้งค่ะหายใจเข้า หายใจออกช้าๆ อีก1ครั้งหายใจเข้าค่ะ หายใจออก เปลี่ยนข้างค่อยๆยืดค่ะ ให้เลือดไปเลี้ยงที่ข้อสะโพกแล้วก็ขาแล้วแกว่งๆจะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ความรู้สึกของเราคือขามันจะเบาไปข้างหนึ่งเลยทุกคนขาชิดกันสุดท้ายขางอขาซ้าย ประสานมือ จับเลยค่ะ กระดกเท้าข้างขวาหายใจเข้า กลั้นนะดึงเข่ามาทางรักแร้และหายใจออกดึงเข้ามาค่ะ ค้างไว้เลยนะรอบนี้บิดศอกเหมือนเดิมที่จะเห็นว่าของคุณครูเนี่ยคุณครูพยายามกดสะบักด้านขวาลงนะคะสะบักขวาไหล่ขวาพยายามไม่ลอยก็คือมันจะไม่เอียงอย่างนี้ทุกคนพยายามกดกลับมาเปิดไหล่กว้างๆบางคนนะจะตึงไปจนถึงเส้นข้างๆคอเลยรอบคอนี่ก็จะตึงหมดเลยนะคะจะเป็นการคลายคอบ่าไหล่ได้ดีด้วยใครที่ขาตึงมากๆบางทีเข่าขวาจะกระเด้งอย่างนี้นะให้เกร็งขาค่อยๆยืดขาออกไปให้จินตนาการก็ได้ว่ามีคนเอามือมากดหน้าขาข้างขวาของเราลงมันจะตึงนิดนึงขอหนึ่งรอบลมหายใจสุดท้ายค่ะลองหายใจเข้าช้าๆ และหายใจออกค่ะ เยี่ยมมากเปลี่ยนยืดขาได้เลย แกว่งขาเลยค่ะตอนนี้ทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่า ช่วงรอบท้องรอบเอวของเราเริ่มเบาขึ้นเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้บิดอีกท่าหนึ่งเอาเท่าที่ได้นะฟังดีๆกางแขนสองข้างออกแนวเดียวกันกับหัวไหล่คว่ำฝ่ามือและขยับขาเข้ามาชิดกันท่านี้มันจะสบายหลังมากทุกคนเอาขาชิดนะ แล้วชันเข่าขวาขึ้นมาแบบนี้ค่ะเท้าขวาไม่ต้องชิดกับขาซ้ายมากและทุกคนขยับสะโพกเนี่ยไปทางขวา1จังหวะ1ครั้งชึบแบบนี้แล้วขยับขาซ้ายมาให้ชิดกับเท้าขวา ครูไปช้านะแล้วยกเท้าขวาขึ้นเกี่ยวข้างหลังเข่าซ้ายแล้วบิดเข่าขวาของคุณเนี่ยมาทางซ้ายแบบนี้ เอามือซ้ายนะคะวางที่เข่าขวาบางคนจะวางที่ต้นขาเอาเท่าที่คุณแตะถึงค่อยๆกดเข่าเบาๆโดยที่ไหล่ข้างขวาจะต้องติดพื้นติดเสื่อไว้ อยู่แค่นี้ได้นะคะ ถ้าไหวค่อยๆนะ หันคอค่ะ หันศีรษะมองไปหามือขวาแบบนี้ พูดง่ายๆก็คือเข่ากับต้นคอจะหันคนละฝั่ง จะสบายหลังสบายเอวมาก บางคนบิดบางทีมีเสียงดังกึกๆด้วยนะ มันก็จะทำให้หลังเราโล่งขึ้นนั่นเอง มองไปที่มือขวาค่ะ เอาเท่าที่ได้ หายใจสบายๆค่ะ สบายนะ บางคนจะตึงไปถึงนิ้วโป้งมือเลย ถูกต้องนะ คือถูกแล้ว ตึงถึงฝ่ามือคือดีมาก คลายความตึงของเอ็นข้อมือเราได้ด้วยนะ บิดเข่ากลับมาตรงกลางให้เท้าแตะพื้นก่อนแบบนี้ แล้วขยับสะโพกกลับมาทางซ้ายหนึ่งที ชึบ แล้วคุณค่อยยืดขาขวาไปชิดขาซ้าย แล้วชันเข่าซ้ายขึ้นแทน เหมือนเดิมเท้าไม่ต้องชิดกับขาขวานะคะ กางแขนออกไป ขยับสะโพกไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง ชึบ ขยับขาขวาเข้ามาใกล้ขาซ้าย เท้าซ้ายเกี่ยวหลังเข่าขวา บิดเข่าซ้ายมาทางขวา มือขวาวางที่เข่าแบบนี้เลย ค่อยๆหันศีรษะมองมือซ้ายค่ะ มันจะมีข้างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตึงกว่า หันคอได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องคิดมากค่ะทุกคน ให้รู้สึกโดนเอว โดนหลัง โดนก้น บางคนตึงก้น บางคนตึงข้อสะโพก บางคนโดนหน้าขา บางคนตึงแขนตึงไหล่มากนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ตึงหน้าอกเนาะ ปวดปวดร้าวๆไปถึงนิ้วโป้งมือนิดนึง หายใจสบายๆค่ะ เยี่ยม บิดกลับมาตรงกลางให้เท้าแตะพื้นก่อน ขยับสะโพกกลับมาทางขวาที่นึง แล้วค่อยยืดขาซ้ายออกไป แกว่งแกว่งแกว่งขา ชันเข่าสองข้างเลยค่ะ แล้วใช้การนอนตะแคงนะคะ ค่อยๆ เอามือพยุงตัวขึ้นมา นั่งขัดสมาธิ แบบนี้เลย ดีค่ะ ให้ทุกคนเอามือวางที่หัวเข่านะคะ และหายใจเข้ายืดหลัง ค่อยๆไต่มือไป แค่ไหนแค่นั้นค่ะ เป็นการคลายหลังสักทีนึง หาจุดที่ตึงที่สุด สะโพกติดพื้นและหายใจออกปล่อยศีรษะค่ะ ครูนับ 3 2 1 พยุงตัวขึ้น บางคนจะรู้สึกโล่งหัว โล่งสันหลัง โล่งเอวมากขึ้นนะคะ ให้ทำท่านี้บางทีเราทำแค่โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวก็ได้นะ แล้วก็ฝึกเรื่อยๆ ฝึกสม่ำเสมอในทุกๆวัน ทุกคนจะรู้เลยว่าอาการหลังแข็งหลังตึงเนี่ยมันจะค่อยๆหย่อนลงไปเองนะคะ วันนี้จบแล้วสำหรับ Day 5 เราเจอกันใหม่ใน Day 6 ค่ะ